ในเมืองกลอสเตอร์เชียร์ สหราชอาณาจักร มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางย่านชุมชนที่ดูธรรมดา บ้านสองชั้นสีซีด มีสวนเล็กๆหน้าประตู และบันไดไม้ที่เริ่มผุพังตามกาลเวลา บ้านหลังนั้นมีที่อยู่ชัดเจนว่าบ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวล แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1994 บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นแค่บ้านหนึ่งหลังในย่านชานเมือง พวกเขาได้รับหมายค้นอย่างเป็นทางการ พร้อมอุปกรณ์ขุดดิน รถตู้บันทึกหลักฐาน และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมากกว่า 10 คน เป้าหมายของการค้นหาในวันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือยาเสพติด แต่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่หายตัวไป ชื่อของเธอคือเฮเธอร์เวส เด็กสาววัย 16 ปี ลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้ มีรายงานการหายตัวไปของเธอตั้งแต่กลางปี 1987 แต่ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครแจ้งความอย่างเป็นทางการ พ่อแม่ของเธอบอกกับเพื่อนบ้านว่าเธอออกจากบ้านไปทำงานต่างเมือง แต่เวลาผ่านไปหลายปี ไม่มีใครติดต่อเธอได้ ไม่มีจดหมาย ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่บันทึกการเดินทางในระบบราชการ ในปี 1992 มีเจ้าหน้าที่สองนายจากหน่วยคุ้มครองเด็กในเขตกลอสเตอร์เชียร์เริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อพวกเขาติดต่อไปยังโรงเรียนที่เฮเธอร์เคยเรียน พบว่าเธอหายไปโดยไม่แจ้งลา และเมื่อขอเอกสารประจำตัวก็ไม่มีอะไรยืนยันว่าเธอมีชีวิตอยู่ เวลาผ่านไปจนถึงต้นปี 1994 หน่วยสอบสวนพิเศษได้รับคำสั่งให้ขอหมายค้นเพื่อเริ่มต้นตรวจสอบภายในบ้านหลังนั้น เจ้าหน้าที่ขุดลงไปในสวนหลังบ้าน พื้นดินบางจุดมีลักษณะถูกกลบใหม่ และความลึกที่ผิดปกติทำให้พวกเขาเริ่มตั้งข้อสงสัย ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 1994 พวกเขาพบร่องรอยบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปในชั้นดิน ถุงพลาสติกที่เปื่อยยุ่ย เศษผ้า และเส้นผมที่ยังติดอยู่กับเนื้อเยื่อบางส่วน พวกเขาใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงขุดขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ในชั้นลึกสุดของหลุมแรกนั้นพบสิ่งที่ตรงกับลักษณะของมนุษย์ มันคือร่างที่มีการมัดด้วยเชือกไนล่อน หัวและลำตัวถูกฝังแยกจากกัน และมีอวัยวะบางส่วนขาดหายไป เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนิติวิทยาศาสตร์กล่าวในรายงาน การจัดวางร่างในลักษณะนี้ไม่ใช่การฝังตามธรรมชาติ มีความพยายามในการซ่อนตัวตนอย่างชัดเจน ไม่กี่วันหลังจากนั้นพบร่างที่สองในพื้นที่เดียวกัน ทั้งสองร่างเป็นเพศหญิง อายุยังไม่เกิน 20 ปี และไม่พบเอกสารระบุตัวตนใดในจุดฝัง บ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวลถูกปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมด และเจ้าหน้าที่เริ่มขุดลึกลงไปในหลายจุด ประชาชนในละแวกนั้นเริ่มรวมตัวกันหน้าแนวกัน บางคนถ่ายรูป บางคนสวดมนต์ บางคนยืนเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าในบ้านหลังนี้เคยเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงจากคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้น เริ่มทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเดินหน้าขุดต่อไป เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเริ่มทำงานต่อเนื่องภายในพื้นที่บ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวลล์ การค้นหาขยายจากสวนหลังบ้านไปถึงพื้นที่ใต้พื้นชั้นล่างของตัวบ้าน บางส่วนของพื้นไม้ถูกเปิดออก กลิ่นที่ลอยขึ้นมาทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนต้องใส่หน้ากากกันกลิ่นชนิดพิเศษ ชั้นดินใต้บ้านมีร่องรอยถูกขุดมาก่อนหน้านี้ และถูกกลบกลับแบบไม่เรียบร้อย การตรวจสอบนำไปสู่การพบร่างเพิ่มอีกหนึ่งร่างในวันต่อมา เป็นร่างของเพศหญิง อายุไม่เกิน 25 ถูกพันด้วยผ้าห่มและมัดด้วยเชือกไนลอนเช่นเดียวกับร่างก่อนหน้า ในรายงานของเจ้าหน้าที่ ระบุว่าสภาพของร่างมีร่องรอยของการถูกมัดแน่นเป็นระยะเวลานานก่อนเสียชีวิต จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทั้งสามร่างไม่มีบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ ไม่มีหลักฐานว่ามีการแจ้งคนหายมาก่อนหน้านี้ในชื่อของผู้เสียชีวิตเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้การสืบสวนยิ่งลึกลงไปกว่าแค่การตรวจสอบพื้นที่ เจ้าหน้าที่สอบถามเพื่อนบ้านโดยรอบ บางคนให้ข้อมูลว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องเบาๆตอนกลางคืน แต่คิดว่าเป็นเสียงจากบ้านอื่น อีกคนหนึ่งให้ข้อมูลว่ามีวัยรุ่นบางคนเข้าไปในบ้านแล้วไม่เห็นออกมาอีกเลย แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหม ข้อมูลจากเพื่อนบ้านเหล่านี้ไม่ได้ถูกรวบรวมไว้เป็นรายงานก่อนหน้านี้ ไม่มีใครเคยโทรแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งระบุในภายหลังว่า ถ้าเสียงพวกนั้นถูกแจ้งมาตั้งแต่ครั้งแรก บางอย่างอาจหยุดได้ทันเวลา การตรวจสอบบันทึกย้อนหลังจากหน่วยงานท้องถิ่นพบว่า บ้านหลังนี้เคยถูกระบุว่าเป็นสถานที่เสี่ยงต่อเด็ก แต่ไม่มีการดำเนินการเชิงลึก หน่วยงานสังคมสงเคราะห์เคยเข้ามาเยี่ยมเพียง2 ครั้งในช่วงระยะเวลาเกือบ10 ปี พนักงานรายหนึ่งที่เกษียณไปแล้วในภายหลังให้ข้อมูลกับสื่อว่า มีเด็กหลายคนอยู่ในบ้านหลังนี้ตลอดเวลา แต่พวกเขาไม่พูดไม่สบตาและไม่เคยบ่นอะไรเลย ความเงียบคือส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่การกระทำบางอย่างสามารถดำเนินต่อไปได้เป็นเวลาหลายปีโดยไม่มีใครหยุดไว้ เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มสืบประวัติของผู้พักอาศัยในบ้านหลังนั้น พวกเขาพบว่านอกจากคนในครอบครัว ยังมีผู้หญิงหลายคนที่เคยมาอาศัยอยู่ในช่วงสั้นๆ บางคนเป็นเพื่อนของลูกสาว บางคนเป็นหญิงสาวไร้ที่พักที่มาขอเช่าห้องชั้นบน แต่ไม่มีใครเหล่านั้นสามารถติดต่อได้ในปัจจุบัน ไม่มีบันทึกการย้ายออก ไม่มีรายชื่อในระบบสาธารณสุข ไม่มีแม้แต่ร่องรอยในบัญชีธนาคาร เหมือนว่าคนบางคนได้หายไปจากระบบทุกอย่าง เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคำถามว่าผู้หญิงที่หายตัวไปทั้งหมดนี้คือใคร และทำไมถึงไม่มีใครตามหา ในขณะที่การขุดค้นยังคงดำเนินต่อไป ความจริงบางอย่างเริ่มค่อยๆโผล่ขึ้นมาพร้อมกับชั้นดินที่ถูกยกออก แต่ยังไม่มีใครพูดถึงผู้กระทำ ยังไม่มีใครถูกจับ และบ้านหลังเดิมที่เคยดูธรรมดากำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของคดีที่ทั้งประเทศจับตามอง เจ้าหน้าที่ขยายพื้นที่ขุดจากสวนหลังบ้านเข้าสู่ตัวบ้านเต็มรูปแบบ จุดที่ถูกตรวจสอบเพิ่มเติมคือพื้นห้องใต้บันได ห้องใต้ดิน และพื้นที่ข้างห้องครัว ไม้กระดานบางส่วนมีรอยเปลี่ยนใหม่ ตะปูที่ใช้อยู่คนละขนาดกับส่วนอื่น และดินด้านล่างถูกเกลี่ยแบบไม่เป็นธรรมชาติ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 1994 เจ้าหน้าที่พบร่างที่ 4 ในจุดใต้พื้นห้องซักล้าง สภาพของร่างถูกพันด้วยผ้านวมสีเข้ม มีเทปพันสายไฟรัดรอบลำตัว และมัดแขนทั้งสองข้างแน่นไว้ข้างหลัง เจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นการจัดวางที่มีรูปแบบเหมือนกับร่างก่อนหน้า มีความตั้งใจซ่อนมากกว่าทำลวกๆ ไม่กี่วันถัดมาพบร่างที่ 5 ในตำแหน่งที่ห่างจากจุดแรกเพียงไม่ถึง 2 เมตร ทุกครั้งที่มีการพบร่างใหม่ พื้นที่โดยรอบจะถูกปิดเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่เริ่มมีการใช้เต็นท์ปิดคลุมเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนจากสื่อมวลชน ในเวลานั้นนักข่าวจำนวนมากจากทั่วอังกฤษมารวมตัวกันหน้าแนวกั้นของบ้านเลขที่ 25 ผู้กำกับการตำรวจกลอสเตอร์ออกมาแถลงข่าวเป็นครั้งแรกหลังพบร่างที่ 5 โดยกล่าวว่าเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่อาจเป็นคดีสำคัญระดับชาติ ชื่อของหญิงสาวที่หายตัวไปในเมืองกลอสเตอร์เริ่มถูกรวบรวมขึ้นมาใหม่ บันทึกจากสถานีตำรวจท้องถิ่นถูกนำมาตรวจทานอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่พบว่ามีหญิงสาวอายุระหว่าง 16-25 ปีจำนวนมากที่หายไปในช่วงระหว่างปี 1973 ถึง 1979 บางคนเคยถูกรายงานหายไว้ แต่ต่อมาถูกตีความว่าอาจหนีออกจากบ้าน แต่เมื่อย้อนกลับไปดูบริบท หลายรายมีจุดร่วมคือเคยพักอาศัยอยู่ใกล้บ้านเลขที่ 25 บางคนทำงานในร้านค้าใกล้บ้าน บางคนเป็นเพื่อนร่วมงานของผู้พักอาศัย เริ่มมีการตั้งคำถามว่าความเชื่อที่ว่าพวกเขาหนีออกจากบ้านนั้นอาจไม่ใช่ความจริง เจ้าหน้าที่เริ่มสืบสวนว่าภายในบ้านมีใครที่สามารถเกี่ยวข้องกับผู้หายตัวเหล่านี้ได้บ้าง บุคคลหนึ่งที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน เคยมีประวัติในคดีล่วงละเมิดผู้เยาว์เมื่อช่วงปลายยุค 60 แต่คดีนั้นไม่ได้ดำเนินไปจนถึงชั้นศาล บันทึกทางสังคมสงเคราะห์ในช่วงปลายยุค 70 ระบุว่ามีวัยรุ่นหญิงหลายคนเคยเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านในฐานะผู้เช่าระยะสั้น บางคนเข้ามาโดยผ่านโครงการที่ให้ที่พักแก่ผู้ไม่มีที่อยู่ ในเวลานั้นยังไม่มีระบบลงทะเบียนผู้พักอาศัยชั่วคราวที่ชัดเจน นั่นทำให้รายชื่อของผู้หญิงที่อาจเกี่ยวข้องเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งกว่าคือ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุชื่อร่างใดได้อย่างแน่ชัดในขณะนั้นทุกอย่างคือร่างนิรนาม ทุกการขุดคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ใครบางคนที่อยู่ในบ้านนี้รู้คำตอบ แต่ในตอนนั้นยังไม่มีใครพูด หลังจากพบร่างที่ 5 เจ้าหน้าที่ตัดสินใจขยายการสอบสวนจากพื้นที่กายภาพไปสู่เรื่องของคน ไม่ใช่แค่ผู้ที่เคยพักอาศัยในบ้านเลขที่ 25 แต่รวมถึงผู้ที่เคยเข้าออกและมีความเกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากโรงเรียนประถมในเมืองกลอสเตอร์บันทึกไว้ว่า เด็กหญิงจำนวนหนึ่งที่มีนามสกุลตรงกับเจ้าของบ้านมีพฤติกรรมเงียบผิดปกติ บันทึกการเข้าเรียนพบว่าบางคนขาดเรียนต่อเนื่องเป็นสัปดาห์โดยไม่มีใบรับรองแพทย์ ในบางกรณี ครูประจำชั้นเคยตั้งข้อสังเกตว่าเด็กมีรอยฟกช้ำที่แขนและขา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เข้าไปสอบถาม คำตอบที่ได้คือหกล้มในบ้าน และเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เด็กบางคนหยุดเรียนแล้วไม่กลับมาอีก เอกสารของโรงเรียนเพียงแค่ระบุว่าย้ายที่อยู่ ไม่มีโรงเรียนใดในพื้นที่ปลายทางที่เคยมีชื่อเด็กเหล่านั้นเข้าเรียน ในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี 1994 หน่วยคุ้มครองเด็กนำเด็ก3คนที่อาศัยอยู่ในบ้านออกจากพื้นที่เพื่อให้การอย่างปลอดภัย เด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งอายุ 12 ปีในขณะนั้นบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ามีบางคนเคยอยู่ที่นี่แล้วหายไป แต่ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย เธอเล่าว่าเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกพาไปที่ห้องใต้ดิน แล้วไม่กลับขึ้นมาอีก เธอไม่เคยได้ยินเสียงหรือรู้ว่าคนนั้นชื่ออะไร เพราะคนที่มาอยู่บ้านนี้มักมาและไปโดยไม่มีการแนะนำตัว เด็กอีกรายหนึ่งกล่าวว่า เราไม่กล้าถามว่าใครเป็นใคร เพราะผู้ใหญ่ไม่ชอบให้พูด การให้ปากคำของเด็กๆถูกจัดทำเป็นเอกสารลับเพื่อป้องกันผลกระทบด้านจิตใจ คำพูดที่ดูธรรมดาเหล่านั้นกลับสอดคล้องกับพฤติกรรมที่เจ้าหน้าที่พบจากหลักฐานในพื้นที่ บริเวณห้องใต้ดินมีการต่อเติมผนัง เสียงสะท้อนภายในบ่งชี้ว่าผนังบางส่วนไม่ใช่ของเดิมตามแปลนบ้าน เมื่อเปิดผนังออกพบพื้นที่ว่างอีกหนึ่งส่วนที่มีร่องรอยการใช้งานเป็นห้องพักชั่วคราว ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีแสงไฟ และมีคราบที่มุมผนังหลายจุด บนพื้นพบเศษผ้าห่ม เชือกไนล่อน และกล่องไม้ที่ถูกยึดแน่นกับพื้น ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาที่เข้าร่วมการสอบสวนให้ความเห็นว่า การจัดพื้นที่ในลักษณะนี้บ่งชี้ว่าถูกใช้เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้อื่น ไม่ใช่เพื่ออยู่อาศัยตามปกติ ในขณะเดียวกัน การค้นหาบริเวณรอบบ้านยังคงดำเนินต่อไป บริเวณใต้ต้นไม้เก่าในมุมสวนที่ไม่มีใครสนใจ มีการขุดพบร่างที่ 6 ร่างนี้เป็นเพศหญิง มีลักษณะทางร่างกายที่บ่งชี้ว่าอายุยังไม่เกิน 18 ไม่มีเอกสาร ไม่มีชื่อ ไม่มีใครออกมาระบุว่าเธอคือใคร นั่นทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคำถามว่า ในบ้านหลังนี้เคยมีใครตามหาคนหายจริงบ้างไหม หรือนี่คือพื้นที่ที่ทุกเสียงถูกทำให้เงียบลงโดยไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ข้อมูลที่เจ้าหน้าที่รวบรวมได้ในช่วงกลางเดือนมีนาคมปี 1994 เริ่มเผยให้เห็นรูปแบบบางอย่าง รายชื่อหญิงสาวที่เคยหายไปในพื้นที่กลอสเตอร์ในช่วง 20 ปีก่อนหน้าถูกจัดกลุ่มตามปีที่หายตัว พบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่หายตัวไปโดยไม่มีบันทึกการเดินทาง ไม่มีเอกสารแจ้งย้าย และไม่มีการเบิกเงินจากบัญชีธนาคารอีกเลย หลายคนเป็นหญิงสาววัยรุ่น บางคนอยู่ในกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กในบ้านพักชั่วคราว ผู้หญิงไร้ที่พัก หรือผู้ที่เคยอยู่ในสถานพินิจมาก่อน มีรายงานจากสถานสงเคราะห์ในเมืองใกล้เคียงว่า หญิงสาวอายุ 17 ปีรายหนึ่งเคยระบุว่าจะไปพักอยู่กับคนรู้จักในกลอสเตอร์ เธอไม่เคยกลับมาอีกเลย เอกสารที่โรงเรียนพยาบาลในเมืองบริสตอลรายงานว่า เคยมีนักศึกษาฝึกงานหญิงที่ไม่ได้มาทำงานตามกำหนด และติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ปี 1975 ที่น่าสนใจคือ ในบันทึกการเข้าออกของสถานีขนส่ง เธอถูกพบว่าเดินทางเข้าสู่เมืองกลอสเตอร์ในวันก่อนหายตัว ไม่มีข้อมูลว่าหลังจากนั้นเธอเดินทางไปที่ใด เจ้าหน้าที่เริ่มเชื่อมโยงรายชื่อทั้งหมดเข้ากับบ้านเลขที่ 25 โดยอาศัยคำให้การจากเพื่อนบ้าน บันทึกจดหมายที่ส่งถึงที่อยู่ดังกล่าว และภาพถ่ายบางส่วนที่พบภายในบ้าน ภาพหนึ่งที่พบในกล่องเก็บของใต้บันได เป็นภาพหญิงสาววัยรุ่นผมยาว นั่งอยู่บนโซฟาภายในบ้าน ไม่มีชื่อเขียนไว้ด้านหลังภาพ ไม่มีวันเวลา แต่เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบแล้วเชื่อว่าใกล้เคียงกับบุคคลที่เคยถูกแจ้งหายในปี 1976 นอกจากภาพถ่ายยังพบสมุดบันทึกเล่มเล็กที่มีชื่อผู้หญิงจำนวน10 กว่าราย แต่ไม่มีนามสกุล ไม่มีที่อยู่ มีเพียงชื่อเล่น ตัวอย่างเช่นลินดา แคโรล แอน และในหลายชื่อมีเครื่องหมายกากบาทสีแดงเขียนไว้ข้างหลัง ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเครื่องหมายเหล่านั้นหมายถึงอะไร เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคำถามว่าหญิงสาวทั้งหมดนี้คือใครและเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นทุกวันคือ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่หญิงสาวกลุ่มเดียวกัน ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่มีเสียงเตือนจากใคร ไม่มีคำร้องจากครอบครัว และไม่มีการตามหาที่จริงจัง เจ้าหน้าที่กล่าวในรายงานฉบับหนึ่งว่า พวกเธอไม่มีเสียงในระบบราชการ และนั่นคือเหตุผลที่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าพวกเธอหายไป เมื่อขุดลึกเข้าไปในตัวบ้าน เจ้าหน้าที่พบจุดฝังร่างเพิ่มเติมในพื้นห้องนั่งเล่น เป็นร่างที่7สภาพใกล้เคียงกับร่างก่อนหน้า มัดแน่นไม่มีหลักฐานระบุตัวตน เสียงของผู้หญิงเหล่านี้ยังคงเงียบเหมือนเดิม แต่บ้านทั้งหลังกำลังเปลี่ยนเป็นสถานที่บอกเล่าทุกสิ่งที่พวกเธอไม่มีโอกาสพูด ช่วงปลายเดือนมีนาคมปี 1994 เจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งให้ขอหมายค้นเพิ่มเติมจากศาลเพื่อขยายพื้นที่สอบสวนออกนอกตัวบ้าน เป้าหมายคือโกดังเก่าที่อยู่ห่างจากบ้านเลขที่ 25 เพียงไม่ถึง 1 กิโลเมตร และทราบในภายหลังว่าเจ้าของบ้านเคยเช่าพื้นที่ดังกล่าวเพื่อใช้เก็บของ ภายในโกดังนั้นพบตู้ไม้เก่าหลายตู้ มีคราบฝุ่นเกาะหนา แต่บางตู้ถูกลักไว้จากด้านนอก เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดตู้ใบแรกพบร่องรอยของเสื้อผ้าผู้หญิงหลายชิ้น รวมถึงรองเท้าที่มีขนาดเล็กกว่าเบอร์ทั่วไป รองเท้าคู่หนึ่งมีป้ายชื่อเขียนด้วยหมึกจาง แชรี่ละ ในรายการแจ้งคนหายจากปี 1979 มีชื่อเด็กสาวอายุ 16 ปีคนหนึ่งชื่อแชริลหายไปขณะเดินทางไปเรียนพิเศษ รองเท้าคู่นั้นถูกส่งไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ เส้นใยขนสั้นบางส่วนที่พบตรงพื้นรองเท้าตรงกับพรมภายในบ้านเลขที่ 25 หลักฐานเหล่านี้เริ่มเชื่อมโยงผู้หายไปกับบ้านโดยตรง ในอีกตู้หนึ่งพบสมุดโน้ตเก่าที่มีรายการเขียนด้วยลายมือ บรรทัดหนึ่งระบุว่า รับของวันอาทิตย์ เด็กผมแดง แม่ไม่โทร ไม่มีคำอธิบายอื่นประกอบ ไม่มีชื่อสถานที่ และไม่มีข้อมูลว่าใครเป็นผู้เขียน แต่ข้อความบรรทัดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าการหายตัวของหญิงสาวแต่ละราย อาจไม่ได้เกิดขึ้นแบบเฉพาะราย มันอาจมีรูปแบบ ไม่ใช่การพบกันโดยบังเอิญ แต่เป็นการคัดเลือก หลังจากการพบร่างที่ 7 ผู้กำกับการสอบสวนสั่งให้ทำรายการชื่อหญิงสาวที่หายไปในกลอสเตอร์ทั้งหมด ย้อนหลังตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมา จำนวนทั้งหมดคือ 21 ราย ในจำนวนนี้ 15 รายอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 15 ถึง 25 10 รายไม่มีรายงานแจ้งความจากครอบครัว บางรายเคยอยู่ในสถานสงเคราะห์ บางรายเป็นเด็กเร่ร่อนที่ถูกพบครั้งสุดท้ายในพื้นที่ราบสถานีขนส่ง ข้อมูลเหล่านี้ถูกสรุปในเอกสารที่เรียกกันภายในทีมว่ารายชื่อที่ไม่มีใครลบ เป็นรายชื่อของคนที่หายไปอย่างเงียบๆ ไม่มีใครทวงถาม ไม่มีใครจำได้ แต่ชื่อของพวกเธอยังอยู่ในบันทึก แม้ไม่มีภาพ ไม่มีเอกสาร และไม่มีเสียง เพราะพื้นที่ใต้บ้านหลังหนึ่งกำลังพูดแทนพวกเธอ วันที่ 29 มีนาคมปี 1994 เจ้าหน้าที่ตำรวจกลอสเตอร์นำหมายจับเข้าควบคุมตัวชายวัย 52 ปี บุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวล ชื่อของเขาคือเฟรเดริก เว เฟรดเป็นช่างก่อสร้าง ทำงานรับเหมาต่อเติมบ้านในพื้นที่กลอสเตอร์และเมืองใกล้เคียง มีประวัติเคยทำงานในไซต์ก่อสร้างตั้งแต่ช่วงต้นยุค 60 เขาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยา RosemaryWest และลูกๆรวมทั้งหมด 7 คน เฟรดให้การในเบื้องต้นว่าเขาไม่ทราบเรื่องร่างที่พบในบ้าน และเชื่อว่าเป็นของผู้พักอาศัยคนก่อน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นำเอกสารการเป็นเจ้าของบ้านมายืนยัน เฟรดยอมรับว่าเป็นเจ้าของบ้านอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปี ในการสอบสวนรอบถัดไป เฟร็ดเปลี่ยนคำให้การว่าเขาฝังร่างของลูกสาวตัวเองไว้ในสวนหลังบ้าน โดยระบุว่าหญิงสาวคนนั้นคือเฮเธอร์ เวท เฮเธอร์คือบุตรสาวของเฟร็ดและโรสหายตัวไปในปี 1987 ในช่วงเวลานั้น เฟร็ดบอกกับครอบครัวว่าเฮเธอร์ไปทำงานต่างเมือง เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามเพิ่มเติมว่ามีร่างอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่ เฟร็ดเงียบไปนานกว่า1 นาทีก่อนจะตอบว่ามีอีก5 คนและเขาเป็นคนฝังทั้งหมดด้วยตัวเอง คำรับสารภาพครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตัดสินใจจับกุมเฟร็ดอย่างเป็นทางการในข้อหาปลิดชีพผู้อื่นและซ่อนร่าง ในวันที่ 2 เมษายน เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัว RosemaryWest ภรรยาของเฟร็ดหลังจากพบหลักฐานว่ามีการเบิกเงินจากบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปโดยระบุชื่อผู้เบิกเป็นนางเวท โรสเป็นหญิงผมดำ อายุ 45 ปีในขณะนั้น มีประวัติเป็นแม่บ้านและทำงานดูแลเด็กเล็กในบ้าน ทั้งสองคนถูกควบคุมตัวแยกกันและปฏิเสธไม่ให้ติดต่อกันตั้งแต่วันแรก เฟร็ดยืนยันว่าโรสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำในบ้าน แต่คำให้การจากพยานจำนวนหนึ่งระบุว่าเคยเห็นโรสอยู่ในบ้านเวลาเดียวกับหญิงสาวที่หายตัวไป เจ้าหน้าที่เริ่มพิจารณาว่าบ้านเลขที่ 25 อาจไม่ใช่แค่สถานที่เกิดเหตุ แต่เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองคนมีบทบาทร่วมกัน เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในห้องนอนของเฟร็ดและโรส พบสมุดโน้ตที่มีการจดชื่อหญิงสาว วันเวลา และข้อความบางส่วนที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ ข้อความเหล่านั้นถูกส่งต่อให้หน่วยพิสูจน์หลักฐาน ในวันที่ 5 เมษายน ปี 1994 ทั้งเฟร็ดและโรสเวตถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในคดีปลิดชีพผู้อื่นโดยเจตนา และซ่อนร่างภายในที่พักอาศัย คดีนี้ถูกจัดลำดับให้เป็นหนึ่งในคดีที่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลสูงสุดของสหราชอาณาจักร แต่ก่อนที่ศาลจะเปิดการไต่สวน FredWest ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด หลังถูกควบคุมตัวอย่างเป็นทางการ FredWest ถูกส่งไปคุมขังที่เรือนจำเบอร์มิงแฮม ห้องขังหมายเลข 36 ตลอดระยะเวลาการกักตัว เฟร็ดไม่เคยแสดงอารมณ์รุนแรง ไม่โวยวาย ไม่พยายามหลบหนี เขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเขียน เจ้าหน้าที่เรือนจำระบุว่า เขาเขียนจดหมายถึงครอบครัว ทนายความ และบันทึกส่วนตัวในสมุดที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ ภายในสมุดบันทึกมีข้อความหลายหน้าที่อธิบายรายละเอียดของการฝังร่างภายในบ้าน เฟร็ดระบุว่าเขาเป็นคนขุดหลุมทุกจุดด้วยตัวเอง โดยใช้เพียงพลั่วและตะเกียงน้ำมัน ในหนึ่งหน้าของสมุดบันทึกเฟร็ดเขียนถึงลูกสาวที่หายไป เฮเธอร์ โดยใช้คำว่าขอให้เธอหลับสบาย ตามด้วยข้อความที่ไม่สามารถเปิดเผยในที่สาธารณะได้ เอกสารทั้งหมดนี้ถูกเก็บรักษาเป็นหลักฐานในสำนวนคดี ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ทนายความของเฟร็ดยื่นคำร้องให้ศาลพิจารณาสภาพจิตของผู้ต้องหา การประเมินเบื้องต้นไม่พบภาวะทางจิตผิดปกติที่ชัดเจน แต่ระบุว่าเฟร็ดมีความสามารถในการวางแผนและควบคุมพฤติกรรมอย่างมีแบบแผน วันที่ 1 กรกฎาคมปี 1994 เจ้าหน้าที่เรือนจำตรวจพบว่า FredWest เสียชีวิตภายในห้องขัง เขาใช้ผ้าปูที่นอนที่ฉีกเป็นเส้นมัดเข้าด้วยกันและผูกกับราวชั้นวางของในห้องขัง บันทึกของแพทย์ระบุว่าไม่พบร่องรอยการทำร้ายจากบุคคลอื่น เฟร็ดจากไปก่อนที่คดีจะเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาล ข่าวการเสียชีวิตของ FredWest ถูกเผยแพร่ทั่วประเทศในเช้าวันเดียวกัน หลายครอบครัวที่ยังรอคำตอบเกี่ยวกับผู้สูญหายรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้รับคำอธิบาย ตำรวจออกแถลงการสั้นๆว่าแม้ผู้ต้องหารายหนึ่งจะเสียชีวิตแต่การสอบสวนจะดำเนินต่อไป จุดสนใจทั้งหมดจึงย้ายไปยังบุคคลเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่และเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นตลอดช่วงเวลาที่เกิดเหตุ RosemaryWest ในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน อัยการส่งฟ้องโรสอย่างเป็นทางการในข้อหาปลิดชีพหญิงสาวรวม10 รายและมีส่วนร่วมในการซ่อนร่างในพื้นที่พักอาศัย โรสปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เธอยืนกรานว่าเธอไม่มีส่วนรู้เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คำให้การจากพยานหลายรายเริ่มเปิดเผยข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับคำปฏิเสธของเธอ หญิงสาวคนหนึ่งที่เคยพักในบ้านในช่วงปลายยุค 70 ให้การว่าโรสอยู่ในบ้านเสมอเวลาที่มีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาอาศัย อีกคนหนึ่งระบุว่าเธอเคยได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องใต้ดินและเห็นโรสถือเชือกลงไป แม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรงในหลายจุด แต่จิ๊กซอว์ทั้งหมดเริ่มประกอบเข้าด้วยกันอย่างชัดเจน สิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งซ่อนไว้มาเกือบ 20 ปีกำลังปรากฏต่อหน้าศาล วันที่ 3 ตุลาคมปี 1995 ศาลสูงเมืองวินเชสเตอร์เปิดการไต่สวนคดี RosemaryWest อย่างเป็นทางการ ข้อกล่าวหาทั้งหมดรวม 10 ข้อหา เป็นการปลิดชีพหญิงสาวในช่วงระหว่างปี 1973 ถึง 1979 และมีส่วนร่วมในการซ่อนร่าง โรสปรากฏตัวต่อหน้าศาลโดยสวมชุดสีเข้ม ไม่แสดงสีหน้า และกล่าวเพียงว่าไม่ยอมรับทุกข้อกล่าวหา อัยการเปิดคดีด้วยการแสดงภาพแผนผังบ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวล ระบุตำแหน่งที่พบร่างทั้งหมดพร้อมคำอธิบายของผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ เอกสารหลายฉบับในคดีถูกนำเสนอเป็นหลักฐาน รวมถึงสมุดจดหมายเหตุที่มีชื่อผู้หญิง ภาพถ่ายจากภายในบ้าน และคำให้การของพยาน พยานคนแรกที่ขึ้นให้การคือหญิงสาว ซึ่งเคยพักอาศัยอยู่ในบ้านกับโรสเมื่อหลายปีก่อน เธอกล่าวว่าโรสมีนิสัยควบคุมทุกอย่างในบ้าน ตั้งแต่การกินการนอนไปจนถึงการอนุญาตให้ใครเข้าออกห้องใต้ดิน พยานอีกคนหนึ่งระบุว่าหญิงสาวที่หายตัวไปหลายคนเคยพูดคุยกับโรสโดยตรงก่อนที่พวกเธอจะหายไป หลักฐานสำคัญอีกชิ้นที่ศาลให้ความสนใจเป็นพิเศษคือเส้นผมของหญิงสาวที่พบในกล่องเก็บของใต้บันได ซึ่งมี DNA ตรงกับผู้หญิงที่เคยหายไปในปี 1976 ภายในกล่องเดียวกันพบกระดาษชิ้นเล็กที่มีลายมือเขียนว่าอย่าให้เธอออกมาอีก ข้อความนี้ยังไม่สามารถยืนยันผู้เขียนได้ แต่อยู่ในพื้นที่ที่โรสเป็นผู้ดูแล ทีมทนายฝ่ายจำเลยพยายามชี้ให้เห็นว่าหลักฐานทั้งหมดไม่สามารถยืนยันได้ว่าโรสมีส่วนร่วมโดยตรง พวกเขาอ้างว่าเฟร็ดกระทำทุกอย่างโดยลำพัง และโรสไม่มีทางรู้เรื่องทั้งหมด แต่คำให้การของพยานในแต่ละวันเริ่มเชื่อมโยงพฤติกรรมของโรสเข้ากับเหตุการณ์ทีละน้อย อดีตเพื่อนบ้านรายหนึ่งกล่าวว่า เคยเห็นโรสซื้อของที่ใช้สำหรับซ่อมพื้นและซื้อปูนในปริมาณที่ผิดปกติ เจ้าหน้าที่สืบสวนยืนยันว่าช่วงเวลาที่มีการซื้อวัสดุก่อสร้างตรงกับช่วงเวลาที่หญิงสาวบางรายหายตัวไป แม้จะไม่มีภาพกล้องวงจรปิดในยุคนั้น แต่รายการซื้อสินค้าเหล่านั้นยังคงอยู่ในระบบร้านค้า ทุกชิ้นของหลักฐานกำลังชี้ไปยังบทบาทของโรสที่ไม่ใช่เพียงผู้รู้เห็น แต่เป็นผู้ร่วมกระทำ ศาลใช้เวลาพิจารณานานกว่า 30 วัน ก่อนที่คณะลูกขุนจะใช้เวลาหารือร่วมกันอีก 7 ชั่วโมง ในวันสุดท้ายของการพิจารณา เสียงของผู้พิพากษาถูกบันทึกไว้ในห้องพิจารณา เขาบอกว่าไม่มีใครสมควรถูกลืมไปเช่นนี้ และไม่มีใครสมควรถูกกระทำเช่นนั้นไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ก่อนจะอ่านคำตัดสิน 1 พฤศจิกายน ปี 1995 คณะลูกขุนมีมติเอกฉันท์ RosemaryWest มีความผิดในข้อหาปลิดชีพหญิงสาวจำนวน 10 ราย เธอถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษ คำตัดสินครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดในระบบกฎหมายอังกฤษ ผู้พิพากษากล่าวในวันอ่านคำตัดสินว่าการกระทำเหล่านี้คือการลบความเป็นมนุษย์ของผู้คนโดยสิ้นเชิง และไม่มีหลักฐานใดแสดงให้เห็นว่าเธอรู้สึกผิด หลังคำพิพากษาครอบครัวของผู้สูญเสียหลายรายเดินออกจากศาลด้วยความเงียบ ไม่มีการแสดงอารมณ์ ไม่มีเสียงโวยวาย แต่มีคนหนึ่งกล่าวกับนักข่าวว่า อย่างน้อยที่สุด ตอนนี้ชื่อของพวกเธอกลับมาอยู่ในแสงสว่างอีกครั้ง บ้านเลขที่ 25 ถนนครอมเวลล์ถูกปิดล้อมไว้ตั้งแต่ช่วงแรกของการสอบสวน ในปี 1996 ทางการท้องถิ่นตัดสินใจรื้อถอนบ้านทั้งหลัง และปรับพื้นที่ให้กลายเป็นทางเดินสาธารณะ ไม่มีบ้านใหม่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่เดิม ป้ายถนนเดิมถูกถอดออก และเลขที่บ้าน 25 ถูกลบออกจากทะเบียนเมือง เพื่อไม่ให้มีใครต้องกลับมาระลึกถึงสถานที่นั้นอีก คดีนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้านในระบบกฎหมายอังกฤษ หนึ่งในนั้นคือการตรวจสอบข้อมูลผู้หายที่ไม่มีครอบครัวแจ้งความ การปรับระบบคัดกรองผู้เช่าบ้านที่เกี่ยวข้องกับโครงการช่วยเหลือเยาวชน และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ให้ละเอียดขึ้นในการรับเรื่องเด็ก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองของสังคม ว่าผู้ที่ไม่มีเสียงไม่ได้แปลว่าไม่มีตัวตน ทุกคนที่หายไปในคดีนี้มีชื่อ มีประวัติ มีเรื่องราว และชื่อของพวกเธอถูกบันทึกไว้ในรายงานคดี ในจดหมายข่าว และในความทรงจำของเมือง เฮเธอร์ เว เทเรซา ซิเกนโทลาเปอร์ ลินดา โค ลูสเอล ฮอก ชาเมน เว จูนแอน เคลซี อลิสัน แชมเบอร์ เชอรี่ มอร์ ลุยส์ เทเทอร์ เชอรี่ คาร์เตอร์ พวกเธอไม่ใช่แค่ตัวเลขในสำนวน พวกเธอคือคนที่เคยมีตัวตนอยู่จริง และไม่มีใครควรถูกลืม กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ ผมลงคลิปทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ